สวัสดีครับผมวันนี้ผมอยู่กับ MG สี่ Electric ครับ ต้องบอกว่า MG ยอมไม่ได้แล้วครับ วันนี้นำ MG สี่ เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยแล้วนะครับ MG สี่ ถ้าเกิดใครคุ้นกันก็คือ MG มู่หลานนะเป็นชื่อที่ใช้ทางการในตลาดจีน ส่วนในประเทศไทยเราใช้ MG สี่ ครับ เป็นชื่อเดียวกับในตลาดยุโรปเลยนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เขามาแล้วเขาเปิดให้จองแล้วด้วยนะครับ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะ ยอดจองระเบิดระเบ้อเลยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับตัวจริงแล้ว วันนี้ผมอยู่กับสีขาว ต้องบอกว่า MG สี่ เนี่ยเขามีด้วยกัน ห้า สีนะครับ ก็คือขาวดำเทาแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ต้องบอกอ่าสีฟ้านะครับ ต้องขออภัยด้วย อืมเรามาดูด้านหน้ากันดีกว่าครับสำหรับ MG สี่ ต้องบอกตัวที่ผมรีวิวอันนี้เป็นตัวท็อปนะเขาเปิดด้วยกัน สอง รุ่นย่อยนะครับ ก็คือ MG สี่ Electric รุ่น D แล้วก็รุ่น X นะครับ อันนี้เป็นรุ่น X นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาแตกต่างอะไรกันบ้าง ด้านหน้าของตัวเอ่อตัว X กับตัว D เนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากครับ ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แบบเต็มระบบเหมือนกันนะครับอ่ามีไฟสูงต่ำอัตโนมัติเต็มระบบนะครับ แต่เราจะเห็นว่าด้านหน้าเขาโฉบเฉี่ยวเขาดีไซน์แบบสามมิติครับเขาต้องการให้มันดูมีมิติในการวิ่งในการอยู่บนท้องถนนให้มันโดดเด่นนะครับ แล้วมันมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ถัดมาตรงกระจังหน้าเราเห็นโลโก้ MG ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบ สาม มิตินะครับ ตัวนี้จะมีแค่ในรุ่น X นะครับ คือรุ่นท็อป ถ้ารุ่น D จะไม่มีกล้อง สาม มิติตัวนี้นะครับ ลงมากระจังหน้าเป็นแนวตั้งครับ เพื่อสะท้อนถึงความสปอร์ต อ่า เป็นไง เออ มันเฟี้ยวดีนะ ตรงนี้มันเป็นตั้งๆอ่ะ แล้วก็ถัดลงมาก็เนี่ยครับ เป็นพลาสติกสีดำขึ้นรูปนะครับ เป็นไฟเบอร์แหละ แข็งแรงเลย ตรงนี้จะมีความคมสันเลยครับ อันนี้เขาเน้นที่ความคมสันอย่างนี้เลยนะครับสำหรับตัว MG สี่ ถัดไป เราจะเห็นที่ไฟเลี้ยวครับ ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวเขาเป็นแนวตั้งแบบยาวๆอย่างนี้เลยนะ แปลกมากเขาออกแบบดีไซน์ออกมาให้มันแยกออกมาจากโคมไฟหน้านะ ดูมีความโดดเด่นอะผมว่าในเวลาอยู่บนท้องถนนเนี่ยเป็นแนวตั้งนะครับสำหรับไฟเลี้ยว อ่า ทีนี้ถัดมาที่ล้อและยางกันบ้างครับสำหรับชุดยางตัวนี้เป็นยาง Continental นะครับ ซึ่งออกแบบร่วมกันเป็นการจับมือในการพัฒนาพร้อมกับระบบเบรกนะครับผม แล้วก็ยางจะเป็นไซส์ สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ มีที่ล้อตรงนี้เป็นไม่ใช่ เออข้างในเนี่ยเขาเป็นล้อแม็กนะ แต่เขาจะติดด้วยฝาครอบเนี่ยที่เขาบอกว่ามันช่วยเรื่องหลัก aerodynamic ของเขาเนี่ยเป็นฝาแบบ two-tone นะครับ อ่าเนี่ยฝาเขาเป็นพลาสติกนะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นอลลอยนะ ตัวล้อแม็กอลลอยอยู่ข้างในที อันนี้เป็นฝา อ่าโอเค จะดูหนาๆหน่อยนะครับ ถัดขึ้นมาด้านข้างของเขาเนี่ย มันจะมีความเส้นที่แบบเหลี่ยมสันชัดมากๆเนี่ยดูคมมากเลยเหลี่ยมสันตรงเนี้ย อ่า แล้วก็ที่ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำซึ่งมันจะเป็นสี two-tone ถ้าเป็นตัวรุ่น X เนี่ยที่เป็นรุ่นท็อปเนี่ยเขาจะเป็นสี two-tone นะครับจะเป็นสีดำตัดนะครับ เป็นกระจกมองข้างแล้วก็หลังคาตัวนี้ไม่ใช่ซันรูฟไม่ใช่ panoramic กับซันรูฟขนาดใหญ่นะครับเนี่ยเป็นสีดำเป็นสี two-tone ตัดกับตัวรถซึ่งมันก็สวยดีนะครับพอเงาเงาอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดใช้งานแล้วฝุ่นคลักๆก็อาจจะไม่ได้เห็นความโดดเด่นมากนักแต่เนี้ยพอพอมันเป็นรถใหม่เงี้ยมันสวยงามครับ กระจกด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับเขาจะตกแต่งโดยเน้นสีดำนะเราจะเห็นว่าเขามีโครเมียมน้อยมากนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เน้นความให้มันดูพรีเมียมนะเขาเน้นความสปอร์ตเต็มๆเลยนะครับนะแล้วก็ด้านล่างเราเห็นว่าเป็น two-tone อีกแล้วนี่ตัดด้วยพลาสติกสีดำนี่ไม่ใช่สีนะเป็นพลาสติกนะครับนี่แล้วก็กลัดด้วยลายของคาร์บอนเคฟลา ใหญ่เลยหนาตึบเลย ground clearance ของ MG สี่ Electric เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับต้องบอกว่า ground clearance ของเขาไม่สูงแล้วก็เหมือนเขาเน้นให้มันมีความคล้ายคลึงรถสปอร์ตมากที่สุดทีนี้มาดูที่ด้านหลังนะครับด้านหลังเราจะเห็นเลยว่าความโดดเด่นของไฟท้ายเขาแม่เป็นไงก็จะเป็นสามเป็นดีไซน์แบบเป็นเหมือนตัว Y เป็นอะไรอย่างนี้เลยนะแล้วก็ไฟของเขาครับถ้าเป็นรุ่น X อันนี้เป็นรุ่น X รุ่นท็อปนะครับเขาจะมีไฟที่เป็นไฟ position ของเขาไฟยาวตรงนี้แต่ถ้าเป็นรุ่น D ไม่มีนะครับรวมถึงไฟที่เป็นลวดลายด้านบนเนี่ย ที่เห็นเป็นบนบาร์บนบาร์สีดำแล้วมีไฟเป็นลายตรงนี้ครับก็คืออันนี้ก็มีเฉพาะในรุ่นท็อปเออมันก็จะสวยดีนะเวลากลางคืนนะครับถัดมาที่ด้านบนนี่เลยครับ ไม่ใช่ที่เข็นหรือที่ลากรถเวลาจอดซ้อนคันนะอันนี้เขาเรียกว่า Twin Aero Wing นะครับก็คือเป็น ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์นะช่วยเรื่องสมรรถนะด้วยแล้วก็ความสวยงามแต่ถ้าเป็นรุ่น D ไม่มีนะครับจะเป็นแค่อันเล็กๆเฉยๆอ่าแต่ตรงนี้เป็นไฟเบรกติ่งๆตรงที่สามตรงนี้ ด้านท้ายของเขาเนี่ยอ่าแล้วเขาจะมีเขียน MG สี่ Electric นะครับที่เป็นแบตตรงนี้แล้วก็ iSmart นะครับที่แบบ iSmart ของ MG แหละที่เขามีระบบต่างๆแล้วก็อันนี้ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือมีระบบตรวจเช็คสถานะและการใช้งานแบตเตอรี่ด้วยนะครับว่าเราใช้งานตอนนี้เป็นยังไง ด้านท้ายประมาณนี้ เขาไม่มีถ้อยเสียแล้วนะในนี้เป็น EV ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าด้านล่างก็จะเป็นเหมือนเป็นแผ่นแบบดีไซน์ จะเหมือน diffuser ไหมก็ไม่ได้ดูดุดันขนาดนั้นแต่ก็เออทำให้มันดู มีมิติดีครับในการออกแบบอ่าตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ของเขาด้านหลังมีทั้งหมด สี่จุด สำหรับฝาท้าย ไม่ไฟฟ้านะครับ นี่เอ่อในตัวท็อปไม่ไฟฟ้าตัว D ที่เป็นตัวรองก็ไม่ใช่ไฟฟ้าแน่นอนอ่าเขาจะมีที่บังสายตาตรงนี้มาให้แต่เปิดไม่ยากครับเมื่อกี้เปิดแล้วก็น้ำหนักไม่เยอะเท่าไหร่โช้คก็กลางๆครับไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปแต่จริงๆถ้าได้โช้คใหญ่กว่านี้ก็น่าจะ น่าจะแน่นกว่านี้หน่อยนึงนะครับแล้วก็มี ที่ปิดด้านหลังครับอันนี้เป็น ช่องเก็บของด้านหลังนี่มีวัสดุในการช่วยในการ ปะยางในเป็นระบบปะยางอัตโนมัติไม่ได้มียางอะไหล่แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้มี ตัวเขาเรียกสัญญาณฉุกเฉินเวลาตั้งเวลาเกิดเหตุ ช่องสัมภาระด้านหลังของเขาเนี่ยถ้าไม่ได้พับเบาะเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าลิตรนะครับ ถ้าเกิดพับเบาะเขาเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ ถ้าเราพับราบไปเลยเนี่ยห้องสัมภาระเขาจะขยายเป็นถึง เก้าร้อย ลิตรอ่ะ เก้าร้อย กว่าลิตรได้ ก็ถือว่าใหญ่โตอยู่เหมือนกันนะครับ เราก็จะมีไฟสำหรับส่องหาของตรงนี้ด้วย เออ ก็ดี ฝาเขาถอดได้นี่ก็ถอดได้เลย แต่ถ้าเกิดจะบังของก็เอาใส่เข้าไปครับง่ายๆ ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็มียึดตรงนี้ แต่นี้เขาไม่ได้ยึดไว้นะ ถ้ายึดไว้มันก็จะเปิดขึ้นตามตามฝาหลังไปด้วย ด้านหลังก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไร แล้วก็ผมว่ามันก็ใหญ่โตใส่ของเดินทางได้จริงๆแหละ ไม่ได้เล็กเกินไป โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในครับว่าด้านในของเจ้า MG สี่ Electric เนี่ย เขาจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ สำหรับที่นั่งตอนหลังของ MG สี่ นะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยเนี่ย ศีรษะผม headroom เหลือๆเลยครับ เอ่อ ประมาณคืบหนึ่งไม่ได้เหลือๆ แต่หมายถึงว่ามันก็สบายๆ ใช้คำนี้ดีกว่าครับ อ่า แล้วก็ legroom เนี่ยครับ โอ้โห นั่งได้สบายครับ ด้านหลังไม่แคบไม่แคบ แล้วก็ที่สำคัญคือความกว้างของเขาเนี่ย เออมันกว้างกว่าทั้ง MG อี พี แล้วก็ MG แซด เอส อี วี นะครับ คือเขามุมกว้างเขาเนี่ยกว้างกว่าแต่สั้นกว่า เพราะนั้นการนั่งเนี่ยความกว้างไม่ต้องห่วงเลยครับ เออวัสดุสำหรับเบาะ เบาะของตัวท็อปเนี่ยจะมีให้เลือกสองแบบเลยนะ ก็มีเป็นแบบ two-tone ก็ได้หรือเบาะดำก็ได้นะ ถ้าเป็น two-tone เนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นสีเทาๆ แล้วก็มีผ้ากับ เอ่อหนังสังเคราะห์เนี่ยแซมๆกันอยู่ แล้วตรงนี้จะตัดด้วยสีส้มแม่มันก็จะโดดเด่นออกมา เออแต่ไม่มีไม่มีที่ที่จับมือตรงนี้นะ เออแปลกดีนะครับ ไม่มีเลยนะ ทั้งที่รถไฟฟ้าเนี่ยออกตัวค่อนข้างแรงนะ แต่ไม่มีที่จับ ถ้าเกิดผู้หลักผู้ใหญ่นั่งเขาอาจจะตกใจนิดนึงว่าเขาจะจับตรงไหนนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นออกแบบแบบสีขาว ซึ่งเออก็แปลกดีนะ รถเขาต้องการให้เน้นความสปอร์ตนะ แต่ว่าปกติถ้าเราเห็นว่ารถที่อยากจะเน้นความสปอร์ตเนี่ยเขาจะออกภายในดำๆอะเนาะ แต่นี้เขายังใช้สีขาวนะ ข้อดีคือมันทำให้ไม่ทึบ มันทำให้ดูรู้สึกแบบโปร่งๆ ถ้าเป็นสีดำมันจะอึมครึมนิดนึงนะครับ ส่วนด้านเบาะด้านหลังของเบาะคู่หน้าเนี่ย โอ้โห นี่ครับ ช่องอะไรเต็มไปหมดใส่ของได้สบายเลยครับเนี่ย มีหมดแล้วก็ด้านบนใส่เล็กๆน้อยๆใส่เหรียญใส่บัตรใส่โทรศัพท์ตรงนี้เสียบได้ เออเขาใส่ใจดีนะ มีทั้งสองฝั่งเลยทั้งเบาะคนหน้าเอ่อเบาะคนขับแล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้านะครับ เออให้มาดีนะ แต่ไม่มีแอร์หลังนะครับ มีแค่ช่องชาร์จ ยู เอส บี ให้หนึ่งจุดเองอะตรงนี้ อืม ไม่มีแอร์หลัง ช่องชาร์จมีหนึ่งจุด เอ๊ะ เอาสิ ไม่มีไฟเก๋งนะครับ มีแต่ไฟตอนหน้า อืม ส่วนด้านหลังถ้าเกิดเป็นกระจกหลัง ผมจะรู้สึกว่า เออ มันก็ดูนะ มันดูเหมือนมันลาดๆนะครับ กระจกบานไม่ใหญ่มากนะครับ ผู้นั่งตอนหลัง แต่ว่าผมว่ามันมันไม่ทึบนะ เพราะกระจกข้างเขาใหญ่ ถึงแม้ด้านหลังจะกระจกจะดูเล็กไปหน่อย แต่ว่าด้านข้างกระจกใหญ่ แล้วก็ไม่มี เอ่อ กั้นเสาตรงนี้มากั้นให้มันบดบังทัศนวิสัยด้วย ก็คือมันโปร่งๆเลยแหละ เออ มันมันก็ไม่ได้อึดอัดอะไร ที่นั่งตอนหลังก็ประมาณนี้ก็มี ไอโซฟิก สำหรับเบาะเด็กนะครับ แล้วก็เข็มขัดนิรภัยสามจุดอยู่แล้วเนาะ พนักพิง พนักพิง โอ้ นุ่มนิ่ม พนักพิง นุ่มมากเลยครับ นุ่มอ่ะ นุ่ม นุ่ม นุ่มเลยแหละ อ่า ใช้ได้ โอเค เดี๋ยวไปดูที่นั่งตอนหน้ากันบ้างครับผม ที่นั่งตอนหน้านะครับ จอของเขาเนี่ยที่เป็นจอมาตรวัดของผู้ขับเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ด นิ้ว ส่วนจอกลางอันนี้ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ มีความคมชัดค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะ เนี่ยครับ เขาจะมีหน้าจอมีทั้งระบบขับรถในการโหมดการขับขี่ก็มีด้วยกันทั้งหิมะประหยัดปกติสปอร์ต แล้วก็มีแบบ custom คือตั้งค่าเอง การคืนพลังงานก็คืนได้ สี่ แบบด้วยกันนะ ต่ำปานกลางสูง ปกติให้มี สาม แบบนะ แต่ MG สี่ มี สี่ แบบนะ มีแบบแปรผันด้วยนะ คือเขาจะดูลักษณะการขับของคนขับครับว่าเราขับยังไงแบบไหน มันก็จะปรับให้อัตโนมัติเลยนะ เอ้ย อันนี้ดีนะครับ อืม ก็มีระบบช่วยขับต่างๆ ก็เลือกเปิดปิดตรงนี้ได้ สำหรับตัวระบบช่วยขับจริงๆแล้วเนี่ย ตัว D กับตัว X เนี่ย ก็จะมีมาคล้ายๆกัน หน้าจอ โอ้ หน้าจอทัชไวมากนะ ปกติเมื่อก่อนถ้าเกิดหน้าจอชัดๆเนี่ย มันจะไม่ตามมือขนาดนี้ แต่ว่าอ๋อใน MG สี่ หน้าจอทำมาดีมากครับ interface อาจจะไม่ได้มีสีสันมากนะ เขาเน้นแบบเหมือน monotone นะเนาะ เป็นแบบแนวสไตล์แบบเท่ๆทันสมัยหน่อย monotone ไม่ต้องสีสันเยอะ อ่า ผมว่าเขาปรับมาได้ดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบทปุ่มที่แบบสำหรับ เอ่อ เพิ่มลดเสียง เป็นปุ่มไฟฉุกเฉิน อันนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดพัดลมแอร์นะครับ อ่า ตรงนี้ก็ดีที่มีตรงนี้มาให้นะ เพราะว่าถ้าต้อง เหมือนที่บอกว่ารถจีนหรือรถไฟฟ้าในหลายๆรุ่นเนี่ย ด้วยความที่เขาอยากมีความเป็นไฮเทคอ่ะ เขาก็จะทำการให้มันจัดการทุกอย่างที่หน้าจอมากจนเกินไปอ่ะ แล้วมันทำให้ทำงานไม่ได้สะดวก แต่เงี้ยปุ่มสำคัญสำคัญเนี่ยมีอย่างเงี้ยดีครับ อ่า แต่ว่าปุ่มทัชสัมผัสอาจจะแบบมีป๊อกแก๊กต๊อกแก๊กนิดหน่อยนะ ไม่ได้แบบดูแบบนุ่มแน่นหนึบๆแบบหรูหราหรูหรานะ อันนี้ก็แบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนิดนึงนะครับ มา ส่วนตัวอีกอย่างหนึ่งถัดลงมา เราจะเห็นว่าช่องแอร์ตรงนี้ก็จะเป็นแนวนอน อ่า เป็นแนวนอนยาวๆเลย แล้วก็ตกแต่งด้วย Piano Black นะครับ สีดำๆเงาๆ เป็นรุ่นท็อปจะมี wireless charge ตรงนี้มาให้ คือวางง่ายๆเลย คือไม่ต้องดีไซน์เขาไม่ต้องซับซ้อนอะไรเลย ไม่ต้องแบบเอาโทรศัพท์ใส่เข้าไป คือวางตรงนี้เป็นแท่นวางง่ายๆตรงนี้เลย แต่ถ้าเป็นตัว D จะไม่มีนะครับ wireless charge ส่วนหัวเกียร์จะเป็นแบบหมุน มีเกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D ถ้าเกิดอยากจะเข้าเกียร์ park ก็คือกด P แค่นั้นเอง แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าครับ อ่า ส่วนพวงมาลัยของเขาเป็นแบบ D shape วงพอดีมือนะครับ แต่ว่าตรงกลางตรงนี้เขาจะเล็กๆหน่อย ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากสำหรับแป้นแตรนะครับ อ่า แป้นแตรไม่ได้ใหญ่มาก อ่า ส่วนตรงนี้ก็เป็นพวงมาลัย multifunction ครับ ในการ control ควบคุมฟังก์ชันต่างๆนะ อ่า แล้วก็มาดูที่แผงกระจกอันนี้ไม่มีไฟนะครับ กระจกส่อง เอ่อ กระจกแต่งหน้าตัวนี้ไม่มีไฟ อ่า ของคนขับไม่มีไฟ ของคนนั่งไม่ก็น่าจะไม่มีไหม ไม่มีไฟเหมือนกัน อ้าว ไม่มีไฟนะครับ กระจก เอ่อ ที่บังแดดใน MG สี่ ตรงนี้น่าเป็นช่องใส่แว่น อ่า เป็นช่องใส่แว่น แล้วก็อันนี้เป็นไฟในห้องเก๋ง เป็น เป็นไฟหลอดครับ ไม่ใช่ แอล อี ดี MG4 Electric ทั้งสองรุ่นนี้ไม่มีซันรูฟนะครับอ่าเหมือนที่บอกบางคนอาจจะเข้าใจผิดที่บอกว่าสีดำเป็นจริงๆเป็นสีดำนะเป็นสี two-tone ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวกระจกนะครับอ่าเพราะนั้นจะไม่มีซันรูฟอะไรนะครับ ก็แล้วแต่บางคนชอบบางคนไม่ชอบนะครับ อ่าถัดมาจะเป็นที่ตรงนี้มีที่วางแก้วสองจุด ที่วางแก้วเราก็มีช่องชาร์จ ยู เอส บี ยู เอส บี ซี มาให้อ่าช่อง ยู เอส บี ธรรมดา แล้วก็ไฟ สิบสอง โวลต์ ตรงนี้ นี่เป็นแบบที่เก็บของมีพี่ปิดอย่างนี้ด้วยนะ เป็นไงเขาก็ออกแบบดีนะเนี่ยตรงนี้เรียบร้อยดิปิดได้ แล้วก็มีที่วางแก้วสองจุด ครับผมส่วนช่องเก็บอ๋อตรงนี้มีตะข่ายด้วยแบบแอบอยู่นิดนึงใส่บัตรใส่เหรียญได้ครับตรงนี้เป็นตะข่าย เออแอบอยู่นิดนึงเออเป็นเก๋ๆดีเหมือนกันนะเป็นตารางตาราง ส่วนตรงนี้เป็นบุหนังนะครับ นุ่มๆไหนลองเปิดปึ๊บช่องเก็บของ อ๋อเขาวางไว้เฉยๆอ่ะไม่ได้ไม่ได้มีตัวล็อกนะแต่ว่าเขามีความหนืดๆของของตัวสปริงนะครับ อืม ประมาณนี้ครับ เข้าไปได้ประมาณหนึ่งมือ พอดีพอดีครับ ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กเกินไปนะครับ ช่องเก็บของประมาณนี้ ส่วนเบาะนั่งคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้า อ่า ถ้าเป็นคนขับปรับหกทิศทาง คนนั่งปรับสี่ทิศทางนะครับ แล้วก็พวงมาลัยพวงมาลัยยังเป็นปรับมือพวงมาลัยปรับขึ้นลงได้ อ่า โอเค ปรับได้สี่ทิศทางขึ้น เข้าออกแล้วก็ขึ้นลง ไม่ใช่ไฟฟ้านะ เป็นปรับมือครับ ตรงนี้เป็นก้านไฟเลี้ยว ตรงนี้เป็นก้านที่ปัดน้ำฝน ส่วนถ้ารุ่น X อีกอย่างหนึ่งก็คือกระจกจะเป็น one touch แบบสี่บาน คือขึ้นลงด้วยสัมผัสเดียวสี่บาน แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่น D จะเป็นแค่บานคนขับนะครับ ตรงนี้วัสดุ เป็นแบบเหมือนสีเงินเงินเป็นไม่ใช่โครเมียมเงาครับ เป็นสีเงินด้านๆ แล้วก็มีปุ่มปลดล็อกล็อกประตูอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ส่วนที่ปรับกระจกข้างมาอยู่ตรงนี้นะ ปกติเราจะคุ้นชินกับตรงนี้ที่อยู่ตรงพนักตรงนี้เนาะ นี่เราไม่อยู่ตรงนี้ ปรับกระจกข้าง แล้วก็มีปรับระดับสูงต่ำไฟหน้าอัตโนมัติได้ ภายในก็อ้อลืมอีกจุดหนึ่งครับ ถ้าเป็นรุ่นรุ่น X นะครับ รุ่นท็อปตรงนี้เป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ถ้าเป็นรุ่น D เป็นธรรมดานะครับ มอเตอร์มีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าครับ แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ต้องบอกว่า ก็กำลังดีครับกำลังสวยตัวเลขแล้วก็เป็นระบบขับขับเคลื่อนล้อหลังด้วยนะ มันจะมีแรงถ่วงอยู่ที่ล้อหลังครับ แล้วมันจะทำให้เวลาออกตัวเวลาเบรกเนี่ยมันมีbalance รถที่ค่อนข้างดีครับอืมโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของใต้ฝากระโปรงหน้าบ้างดีกว่าครับว่าเขามีอะไรกันบ้างนะใต้ใต้ฝากระโปรงหน้านะ สำหรับใต้ฝากระโปรงหน้าของ MG4 Electric นะนี่เราจะเห็นว่ามันมีระบบหล่อเย็นสองกระปุกนะครับก็คือมอเตอร์กับตัวแบตเตอรี่เนี่ยเขาแยกกันนะ มันก็ทำให้ แยกการทำงานแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แบตเตอรี่ของ MG สี่ เป็นแบบ Cell to Pack นะครับ เป็นแบบรูบิกนะ ก็คือเขาวางแบบราบเลยอะมันทำให้เพิ่มพื้นที่ในห้องโดยสารได้มากขึ้น แล้วก็สามารถ maintenance ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น ที่เห็นอันนี้ไม่ใช่มอเตอร์ไม่ใช่เครื่องยนต์นะ ตรงนี้เป็นแอร์นะครับเขาแยกออกมาเลยนะ เพื่อให้ง่ายต่อการ maintenance นะ ผมว่าดี อันนี้คือแยกออกมาเลย เพราะว่าตัวมอเตอร์เนี่ยเขาอยู่ด้านหลังนะครับ เหมือนที่บอกรถคันนี้เป็นรถขับหลัง เพลาหน้าเพลาหลังแยกกันทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่มากยิ่งขึ้นด้วยอ่าอันนี้เป็น ตัวแบตที่ใช้ในรถนะ ไม่ใช่แบตขับเคลื่อนนะครับตรงนี้ก็เป็นฟิวส์ต่างๆ ด้านหน้าไม่มีอะไรตรงนี้มันมันไม่เหมือนรถเครื่องยนต์ ไอ ซี อี ที่เราจะอัดแน่นกับเครื่องยนต์ตรงนี้ครับเขามีแค่นี้จริงๆ ก็น่าจะเป็นทนง่ายนะอ่านี้น่าจะเป็นน้ำมันเบรกนะครับอืม ประมาณนี้แต่ไม่มีไม่มีค้ำโช้คนะครับอ่าเป็นแค่อันนี้นะ แล้วก็มีไอ้ตรงนี้วัสดุซับเสียงมาให้ด้วย จริงรถไฟฟ้ามันก็เบาอยู่แล้วแหละ แต่เออเขาให้มาก็ดีเรียบร้อยดี ถ้าไม่มีมันก็จะดูแบบเป็นแต่สีใต้ฝากระโปรงอะครับ ประมาณนี้ครับ อืม โอเค ครับเดี๋ยวเราจะมาลองขับกันว่า feeling ที่เขาบอกว่าเขาปรับมาอย่างดีเนี่ย แล้วช่วงล่างที่ของเขาเป็นระบบ ห้า ลิงก์นะครับ ก็คือแบบอิสระทั้ง สี่ ล้อเลยนะครับ ก็คือเป็นการเซตเหมือนแบบรถสปอร์ตเลยครับ แล้วก็จุดสูงถ่วงของเขาต่ำมากนะ ด้วยการวางแบตเตอรี่ในระดับต่ำห่างจากพื้นน้อยมากนะครับ เพื่อให้ balance รถสมสมดุลที่สุด แล้วก็ใกล้เคียงกับอุดมคติคือ ห้าสิบ ห้าสิบ ในการแบ่ง balance น้ำหนักด้านหน้าด้านหลังนะ เดี๋ยวลองดู feeling กันครับ นี่เราออกตัวนะครับ จุดแรก จุดแรกเดี๋ยวจะเป็นโค้งขวานะครับ อันนี้ผมเข้าที่โค้งที่ความเร็วประมาณ ห้าสิบ นะ จริงๆ ตอนแรกคือเขาวางไว้ที่ประมาณ หกสิบ แต่ด้วยเมื่อกี้ครับมีฝนตกหนักนะ มันทำให้พื้นถนนมีอาการเปียกแฉะนะครับ เราก็ต้องใช้ความระมัดระวังขึ้นอีกสักนิด เรามาลองขับกันในสนามตรงสปีดเวย์ปทุมธานีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองช่วงล่างกับความอัตราเร่งหรือว่าแรงบิดของเขากันดีกว่าว่ามันจะทำได้ดีประมาณไหนนะครับ อันนี้เป็นการวิ่งตาม pylon นะครับ feeling ของพวงมาลัยเขาเนี่ยเป็น Dual Pinion นะครับ ก็คือเป็นมอเตอร์สองตัว ซึ่งมันทำให้การควบคุมค่อนข้างแม่นยำนะเนี่ย จากที่ผมลองสัมผัสการเข้าโค้งคือเหมือนมันตามสายตาเราเลยอะครับ เมื่อสักครู่เราไปลองรอบสนามมารอบนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเป็นไงต่อ แรงม้าของ MG สี่ Electric ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ทั้งชุดมอเตอร์ทั้งแบตเตอรี่ของเขาเป็นแบบใหม่หมดเลยนะครับ เขาสร้างบน Nebula แพลตฟอร์มนะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะนะ ไม่ได้สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มรถน้ำมันแล้วเปลี่ยนมาติดมอเตอร์ติดแบตเตอรี่แล้วนะครับ อันนี้คือเขาใช้ไฟฟ้าแท้ๆเลยนะครับ ตั้งแต่โครงสร้าง เพราะฉะนั้นการวางแบตเตอรี่การระบายความร้อนเนี่ยมันจะทำได้ดีมากขึ้น เพราะว่ามันทำมาสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะ วันนี้บนถนน track ที่สปีดเวย์เนี่ยมีฝนตกลงมาหนักนะครับ ก่อนที่จะได้ทดลองขับนะ เพราะฉะนั้นถนนเนี่ยจะลื่นมากๆเลยนะ แต่ว่าตัวรถคือเอาอยู่มากๆครับ แล้วก็แรงบิดค่อนข้างดีเลยครับ ช่วงล่างแบบอิสระสี่ล้อนะครับ โอ้โห ดูการเข้าโค้ง คือตัวรถมันไม่จิกโค้งครับ แต่ว่ามันเอาอยู่แบบเข้าโค้งที่ความเร็วได้ โอ้โห มันเลยครับ เมื่อสักครู่นี้ที่ผมลองในสถานีทดลองเบรกนะครับ ต้องบอกว่าเบรกที่ความเร็วเมื่อกี้เร่งจากศูนย์ถึงร้อยขึ้นมา แล้วก็ทำการเบรกเนี่ย เบรกเขาทำงานได้ดี ผมว่ามันสัมพันธ์กับล้อมากเลยนะ แล้วเขาบอกว่ามันลดอาการ fade ของเบรกด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้เราออกตัวลองดู อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเบรกก่อนเข้าโค้งนะครับ เนี่ยครับ คือมันมันอยู่เลยครับ ถึงแม้จะเร่งมาด้วยความเร็วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงการออกตัวหรือเปล่านะ มันมีอาการล้อฟรีเกิดขึ้นนะครับ ที่ด้านหลังแต่รถไม่มีอาการดิ้นนะ คือ balance รถของเขานิ่งมากนะครับ โห การขับขี่ค่อนข้างดีเลยอะ MG สี่ ตัวนี้ครับ สาม สอง หนึ่ง อันนี้ศูนย์ถึงร้อยไปลองดูครับ ห้าสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย โอ้โห เป็นไง ผมเหมือนที่บอกครับว่าเบรกที่เขาทำออกมาคือ เบรกเมื่อกี้รถไม่มี ผมจับพวงมาลัย พวงมาลัยไม่มีอาการดิ้นเลยครับ คือแบบนิ่งมาก เบรกคือเอาอยู่แล้วนี่บนถนนลื่นนะครับ ฝนตกหนักมากเมื่อกี้ก่อน test โอ้โห ไม่เบา ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา อย่างที่เขาคุยไว้จริงๆครับ เฟี้ยวอย่างเฟี้ยว ทั้งการเข้าโค้ง ทั้งอัตราเร่ง ทำมาดีจริงๆครับ MG รอบนี้ โอเคครับ เป็นไงบ้าง MG สี่ Electric มาแล้ววันนี้ตัวเป็นๆ น่าสนใจไหมครับ แต่ผมว่าเขาดีไซน์ภายนอกเขาโดดเด่นมากนะ ดีไซน์ค่อนข้างสวย แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ราคานะ เรารู้แค่ว่าเขามี สอง รุ่นย่อย คือรุ่น D แล้วก็รุ่น X ซึ่งเป็นรุ่นท็อปที่จะเป็น Full Option ต่างๆ มากมาย ราคาต้องรอลุ้นครับในงาน Motor Expo วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ แต่ก็คิดว่าไม่น่าทะลุล้านนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่สละเวลารับชมนะครับ แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารยานยนต์ต่างๆมากมายนะครับ ได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube Amarin ที วี แล้วก็ Amarin ที วี ออนไลน์นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ